สวัสดีครับ วันนี้ เอ็นเจ เซอร์วิส จะมานำเสนอ การรื้อกาบบางที่ก็บอกรื้อเฟรมหรือบางที่ก็รื้อแฟริ่งหรืออะไรเนี่ยครับ ก็ เอาตามนี้แล้วกัน ผมเอาเป็นเฟรมแล้วกันนะครับ ตัวที่ครอบตัวถังเนี่ยของ 125 LED นี่นะครับ คราวนี้จะรื้อออกมาเพื่อจะถอด เพื่อจะทำเครื่องจะยกเครื่องมาโอฮอนใหม่นะครับ ลูกสูบติดน็อกสตาร์ทไม่ลง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันติดตรงไหนนะครับ ก็ การรื้อนะครับ ตัวนี้ช่วงนี้นะครับ ต้องรื้อตะกร้าออกนะครับน็อต2ตัว1ตัว2ตัวแล้วก็ใต้นี้1ตัวนะครับ บางที่ก็เป็นหัวแฉกบางที่ก็เอาเบอร์10เบอร์8ขันนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยๆ เอามือนะครับ ง้างเข้าใต้นี้ใต้ตัวนี้ ค่อยๆง้างแล้วก็ดึงออกมาปลดออกมานะครับ จะเป็นกิ๊บล็อก เห็นไหมสีฟ้าๆเนี่ยครับ มาป๊บแล้วหลังจากนั้นก็ ออกมาวางนะครับ แล้วคลายน็อต นี่1ตัว นี่1ตัวนะครับ ก็จะ ตัวฝั่งนี้ก็จะได้ ตัวนี้ก็ ต้องเอาตัว นี่นะครับ3ตัวเนี้ยน็อต3ตัวที่ใส่กันลาย นี่นะใส่กันลายตัวนี้มาออกมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ให้ถอดตัวครอบ จุดนี้ ครอบตัวนี้นะครับ ออกมา นี่ ที่ว่า อยู่ตรงนี้นะครับ ที่กันลาย ขากันลายดันไว้นี่นะครับ ตัวนี้ตัวกลางเนี่ยออกมาปั๊บจากนั้นก็ มีเราจะเจอตัวนี้ใช่ไหมครับ เจอตัวนี้อย่างนี้ ก็ จุดนี้จะมีน็อตอยู่นี่อีก2ตัวนะครับ นี่ตัวหนึ่ง ฝั่งโน้นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ง้างนี้ออก แล้วง้างตัวนี้ออก ง้างตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็จะมีน็อตตรงนี้อีก2ตัว แล้วก็หากเราไม่ได้ปลดฝาครอบแต่นี่นะฝาครอบตะกร้าด้านหน้านี่นะออกมันก็จะดึงออกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะติดตรงนี้ น็อต2ตัวนี้ ก็หลังจากนั้นพอเราปลดออกได้แล้วก็ทีนี้ มันก็เป็นอิสระแล้วครับเราก็สามารถ ปลดออกมาได้ ตรงนี้ขันนี้อีกตัวนึง ฟองหนึ่งโน่นเนี่ยลองที่ตัว นี่แหละเครื่องมือไม่ถูกต้องนี่แหละ ใกล้ไหนตัวนั้นก่อนเนาะ เรียบร้อย ตัวนี้ก็เดี๋ยวถัดเก็บได้ก็เอากลับมาใส่ ตรงนี้เหมือนเดิม สมมติผมปลดมาละ ใส่นี้ ฝั่งนี้ อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับถ่ายเอง ทีนี้มันออกแล้วนะครับ ก็คงต้อง ค่อยๆปลดออกมาก่อน ดูว่าติดตรงไหนนี่ ติดยึดแผ่นนี้ ที่บังลมนี่อยู่ตรงใต้กองนะ ต้องเอาหมุด กับขันน็อต มีอีก4ตัวนะครับ นี่เป็น ตัวยางนะครับ ตัวนี้น็อตนะครับ ฝั่งละ2หลังจากนั้นก็ปลดออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอคลายมันก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้ผมจะ ปลดแค่ฝั่งเดียวนะครับเดี๋ยวอีกฝั่งนึงให้ออกไปก็ ไปกับ บังลมฝั่งโน้นเลยครับ และนี่ติดตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ยใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วเนี่ยยึด หันได้ไหมเนี่ย ทำไม หรือไม่ใช่ แต่ก็ติดไฟเลี้ยวนี่เลยนะเนี่ย แสดงว่าต้องเอาตัวนี้ออก เหล็กเนี่ยครับกาดเนี่ยมันจะบังน็อตนี้ด้วยเนี่ย นี่ หนึ่งตัว ตัวนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ได้จะปลดออกได้หมดเลยนะ อ่ะนะครับ พอบังตัวนี้นะครับต้องคลายน็อตเนี่ยเบอร์10 2ตัวที่ด้านล่างเนี่ย ออกนะครับ แล้วตัวบนนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ย โอ้คันนี้รุ่นนี้หากมีการเปลี่ยนกองจริงก็ต้อง เอาขานี้ออกเลยนะครับเนี่ย ก็ทีนี้ก็ได้จะ คลายนี้ออกก็ได้จะปลดได้หมดแล้วนะครับ ก็ <laughs> ยอมรับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับรุ่นนี้ ใครจะรับงานก็ดูนะครับแล้วก็ตีค่าแรงให้ดีนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ดูแล้วไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้ <laughs> ได้แล้วครับฝั่งนี้ ก็ไม่ติดอะไรนะก็จะออกได้ นี่ผมไม่ถนัดในการจับ ก็ เอามาฝากกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ